ติดตามด้วยมุมน้ำเงินครับ ครับสำหรับนักชกทางด้านมุมน้ำเงิน ลูกหลานแห่งไกลคนดีศรีสำโรง ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องอ้อมสิงห์บ้านบอน
เดี๋ยวดูนะเพราะเวทีจะได้ระดับห่างๆมันต่อไม่ค่อยติด แต่ดรสมบัตินี่ก็
ปรบมือต้อนรับกับสมบัติเมทะนีเลยครับท่านผู้ชม
โอ้โห
โอ้โห
ไม่ต้องขึ้นเส้นบนนะครับท่านดร
ได้ยินเสียงปรบมือแบบนี้แล้วดีใจครับดีใจจริงๆโอ้โห
ท่านจะได้พูดคุยกับพี่น้องชาวกงไกรลาศด้วยนะครับ
โอ้โหสุดยอดขอบคุณเลยครับขอบคุณไปอย่างสูงเลยครับที่ท่านมีโอกาสที่มาวันนี้ด้วย แล้วก็ขึ้นของผู้รวยเป็นเกียรติให้กับนักมวยคู่นี้ขอบคุณไปอย่างสูงเลยครับ
เอานะแอดตากล้องเก็บเก็บภาพเลยนะ มวยสยามเก็บภาพลง แล้วก็ไลน์ให้ส่งแชมป์ด้วยแชมป์จะได้ลงด้วย
ขอบคุณครับ
อันนั้น ท่านดรสมบัติครับยืนกลางครับยืนกลางครับให้นักมวย อ่ายืนกลางยืนกลาง อ่า โอ้โห นักมวยชุดนี้นี่ เดี๋ยวคงจะเดี๋ยวถ่ายรูปเสร็จแล้วคงจะได้แอดได้ได้พูดคุยกับพี่น้องนะครับเดี๋ยวแสดงความรู้สึกว่าถ้าได้เดินเดินทางมาจังหวัดสุโขทัยในกรุงไกรลาศนี้เสียงปรบมืออีกครั้งครับ ครับเชิญท่านดรสมบัติเมทะนีครับ ได้พูดคุยกับพี่น้องชาวจังหวัดสุโขทัยพี่น้องชาวกรุงไกรลาศครับ ครับ
ผมเองครับ ความจริงแล้วไม่ได้ตั้งใจนะครับว่าจะมา หาหมูหาหมูก็ด้วยนะครับแต่ความจริงก็ได้ก็ได้น้องชายก็เนี่ยนะครับเขาก็บอกว่ามาสหน่อยหน้านะครับไหนๆมาแล้วก็แหม โชว์สักหน่อยก็ด้วยนะครับผมคิดว่างานที่เป็นงานสนุกเป็นงานกุศลด้วยนะครับ ผมดู มวยคู่ไหนก็ไม่มันนะแต่มวยที่นี่ดูแล้วมันนะครับ จริงๆนะคือโดยโดยเฉพาะเด็กๆคนเด็กๆนะครับว่า เขาต่อยกันไม่มียั้งเลยนะครับไม่มีอู้ไม่ใช่ว่า ยกแรก อะไรนะยกแรกนะยกสองโอ้โหไม่มีไม่มียกแรกมาก็ตะปาเหงื่อเช้า แล้วดันไปเลยนะครับ มัน มันครับจริงๆชอบผมชอบมากเลยนะครับจริงๆมาตอนนี้ มาต่อที่มวยหญิงนะครับมวยหญิงเนี่ยผมว่าน่าน่าจะมันกว่ามั้ง อ่าจริงๆแล้วเพราะว่าโอ้โหผมเคยดูแล้วกันนะครับว่ามวยหญิงเขาก็ต่อยกันมันนะครับไม่มีไม่มีซูเอีย ไม่มีซูเอียนะครับต่อยกันจริงๆเพราะฉะนั้นงานนี้ผมว่าเป็นงานสนุกแน่ๆเลยนะครับ นอกจากมวยแล้วพรุ่งนี้ มาใหม่มาดูกันใหม่นะครับมีการถ่ายรูปถ่ายรูปนะครับพรุ่งนี้มาอีกทีนะครับโปรดกรุณามาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับขอขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ได้ฟังเสียงครับแหม โอ้ ท่านผู้ชมบอกว่าตอนนี้
ร้อยห้าสิบเก้าครับ
ไม่แล้ว
ชายสามศอกหญิงสองศอกมันปวดที่ไหนล่ะครับ อะไรที่ชายทำได้หญิงก็ทำได้ แล้ววันนี้ คู่ที่ต่อกรที่เหมาะสมที่สุด ที่ทีมงานของอเนกแสงมรกตวัดสัตว์เจดีย์ เพชรมรกตจันทร์ อ้าวและคู่ต่อกรดี รูทรรุนแรงกับทีมงานของเท่าสิงห์ดอน
อ่า
แทนคนดีศรีสำรองครับน้องอ้อมศรีสำรอง
เขาบอกว่าสีสำโรงนี่ บอกดีอย่างเดียวเขาบอกงั้น ดีคือลิเกดี
โอ้โห
บ้านลิเกเลยสีสำโรง
ถ้าอย่างนั้นเลยผมเป็น อ่าเดี๋ยวพี่เนยพี่เนยครับ ท่านภูมิพัฒน์ต้องการพบตัวบนอัศจรรย์อย่างนี้เลยครับ พี่เนยแสงมรกต
การไหว้ครูชูหน้าอย่าลืมหลง ให้นั่งลงและลึกนึกกราบไหว้ ตั้งดวงจิตคิดถึงครูผู้เกรียงไกร ทั้งเทพไทยทุกชั้นฟ้าได้ปราณี คุณบิดรมารดาจงอารักษ์ ช่วยปกปักให้ดีเด่นเป็นศักดิ์ศรี ขอรุ่งนี้มีชัยแก่ไพรีให้เป็นที่นิยมชื่นชมเอ่ย
และต้องดูกันว่าศาสน ปัจจุบันนี้เรายอมรับเลยครับท่านผู้ชม โอ้โหแต่วันนี้นี่ครูต่อกรนี่บอกได้เลยว่า อะไรที่ไม่ใช่บางครั้งเราบอกมันไม่ใช่เสมอไปนะ
อ่า
ใช่ไหม ไอ้ที่เราเห็นบอกว่าโบ
เมื่อกี้ไงโบ
โบ
คู่เมื่อกี้ไงโบ
มันโบที่ไหนเรา
ดูผิวผมครับไหม แม่เห็นผิวผมไหมเนี่ย ครับครับนี่ ตากแดดทั้งวันเลยวันนี้
นี่ประเมศก็หลงว่าตัวเองใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวชมเกมการชกยกแรกครับ
เอาคู่ต่อไปมานั่งรอ
เอาคุณต่อไปนั่งรอเลย
ชายเล็กดาวทองน้อย มานั่งรอ
เราเดินทางมาถึงคู่นี้ท่านผู้ชม คู่ที่สอง